Okay, let's go.
โอเคค่ะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ปิ๊งปิ๊ง รภัทรค่ะ
อ่ะอัปเดตกันหน่อยตอนนี้ทำอะไรยังไงบ้างคะ
ตอนนี้คือเอางานหลักกัน
ทำอะไร
<laughs> งานหลักคือตอนนี้กลับมาเรียนนักบินค่ะ ตอนนี้เรียนบินอยู่ที่โรงเรียนไทยอินเตอร์ฟลายอิงสกูลค่ะ แล้วก็เพิ่งมาเนี่ยกลับมาเล่นซีรีส์แนวตั้งเนี่ยค่ะ ปานดวงใจ Signature ค่ะ
ได้ข่าวว่าก่อนหน้านี้เรียนแอร์โฮสเตสมันทำไมมันเปลี่ยนผ่านมาเป็นนักบินได้
คือก่อนหน้านี้ก็อยากเป็นแอร์ใช่ไหมเพราะว่ามันสวยเป็นนางฟ้าอะไรเงี้ยแต่พอเป็นแอร์เราก็เห็นคนขับเขาก็แบบเขาเก่งอ่ะอยากเก่งเหมือนเขาก็เลยอยากเรียนก็เลยกลับมาเรียน
นะคะ วันนี้
อะไรนะคะ
ไปถึงไหนแล้วคะ
อ๋อ ตอนนี้ก็ใกล้จบแล้วค่ะ เรียนทฤษฎีใกล้จบแล้วค่ะ
การเหมือน
ใช่เตรียมบินจริงแล้ว แต่จริงๆก็ยังเหลืออีกประมาณเป็นร้อยชั่วโมงอยู่
ที่ก็มีการเก็บรอบบินบ่อย
ใช่ใช่
อ่ะมาที่งานแสดงบ้าง
ค่ะ
อะไรทำให้เราตัดสินใจกลับมารับการแสดงทั้งที่เราไม่เคยแบบตั้งใจเรียนแอร์เลยนะ
ใช่ ก็จริงๆแล้วคิดถึงมากคิดถึงการแสดงค่ะ แล้วก็ซีรีส์แนวตั้งในตอนนี้เหมือนมาแรงมากนะคะ ใช่ก็เลยสนใจแล้วก็บทก็คือบทดีมากเป็นอาจารย์ออนิชาค่ะ เป็นแบบคนให้กำลังใจนางเอกอะไรเงี้ย เพราะชีวิตจริงก็เคยเป็นอาจารย์อยู่ที่สวนสุนันทาก็เลยชอบใช่เข้ากับตัวตนด้วย
แนวตั้งมันจะไม่เหมือนแนวนอนถูกไหมปรับตัวเยอะนะ
ค่ะ ใช่ ก็ปรับตัวเยอะเหมือนกันเหมือนแบบพอกล้องมาคือแบบต้องโชะโชะเลยล่ะแบบต้องแสดงอารมณ์แบบชัดเจนอะไรเงี้ยค่ะ
ต้องเล่นใหญ่ด้วย
ใช่ บทบาทก็คือเป็นอาจารย์อนิชาเป็นอาจารย์ที่ใจดีค่ะ แล้วก็คอยช่วยเหลือเด็กๆก็เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของดารินเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของนางเอก ใช่ก็ฝึกเหมือนกันค่ะมีเวิร์กช็อปอยู่ค่ะก่อนที่จะจะถ่าย
คือด้วยความที่เราเป็นอาจารย์ เราก็แบบดึงวิชาที่เรามี
ค่ะ ใช่ค่ะ
แนวแนวตั้งกับแนวนอนสำหรับเรายากยากง่ายยังไง
สำหรับเราคือแนวตั้งเหมือนแบบเขามีเวลาจำกัดอะค่ะก็เลยยากก็คือเราต้องการจะสื่ออารมณ์ตรงนั้นออกไปอะไรเงี้ยส่วนแนวนอนมันก็จะมีหลายมุมใช่ไหมคะก็จะใช้เวลานานกว่านิดนึงก็คือแนวตั้งก็ต้องทำการบ้านเยอะมากค่ะ
แต่ของแนวตั้งก็คือต้องเล่นเยอะ
ใช่ใช่
ยังไงดีกับกับเรื่องนี้
ก็
คาดหวังยังไงบ้าง
คาดหวังเหมือนกัน <laughs> เพราะจริงๆเป็นการกลับมาหูประมาณแปดปีได้ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะคือแบบทุกวันนี้คนจะดูโทรศัพท์สไลด์สไลด์ก็ ก็ฝากฝากไว้ด้วยนะคะปานดวงใจ Signature ค่ะตั้งใจมากตั้งใจทุกคนตั้งตั้งแต่ผู้จัดจนถึงนักแสดงจนถึงทีมงานทุกคน ค่ะได้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ